โอเคครับทุกคนคือวันนี้เนี่ยผมทำการมาใช้หินท่าชั้นยอดเนี่ยจำนวน 58 อันเนี่ยในการสุ่มหาโน้ตฮะทุกคน ก็โน้ตเนี่ยเป็นสายควบคุมสนามน้ำค้างแข็งนะทุกคน หรือก็คือทำให้ศัตรูเนี่ยติดสถานะแช่แข็งได้ทุกคน ก็ดูชื่อท่าเดี๋ยวทุกคนเนี่ยกลัวหนาวนะ ไม่หนาวอย่างนี้ต้องกอดละไหมอ่ะนะโอเคนะทุกคน ก็ตัวละครนี้เนี่ยออกแบบมาได้แบบน่ารักมากทุกคน ก็ถือว่าเป็นสายแบบหนานุ่มมาทุกคนก็ถือว่าน่ารักดีฮะทุกคน ก็ผมทำการสุ่มหาตัวละครที่ผมชอบมาทุกคนนะ ตอนนี้เนี่ยก็มีไลล่า return กลับมาทุกคนไม่ต้องห่วง ถ้าเกิดว่าผมมีเงินสักก้อนแล้วก็นะผมทำการเปย์เธอแน่นอนฮะทุกคนไม่ต้องห่วงนะ แล้วก็ตอนนี้เนี่ย UR มาทุกคน แต่คงแบบเซ็นเซอร์แน่นอนทุกคนไม่พลาดแน่นอนนะตัวละครนี้เนี่ยชื่อว่าโดมินิกาทุกคน UR นะ ซึ่งผมจะไม่สุ่มเด็ดขาดนะทุกคน ไม่ใช่ว่าตัวเธอไม่เก่งนะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าผมได้เธอมาเนี่ยผมต้องทำการเซ็นเซอร์ในคลิปแน่นอนนะทุกคนผมบอกเลยนะ โอเคไปทุกคนทำการไปสุ่มหาโน้ตเลยดีกว่าทุกคนไปแล้วก็มาเดินทุกคนก่อนที่คนมาชมเนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องJetZeroOMGทุกคนโอเคปะดูเลยฮะ มาเลยทุกคนโน้ตนะผมรู้สึกว่าวันนี้เนี่ยมีโอกาสได้นะผมเลยมาอัดวันนี้แทนน่ามีโอกาส 40% เลยเนี่ยไปทุกคนปะดูเลยฮะ10ใบแรกทุกคน มาหรือเปล่าเออ10 ครั้งเนี่ยไม่น่าหวานทุกคนเรียบร้อยฮะ เกลือทุกคนรอบนี้นะไปทุกคน20 ครั้งนะทุกคน มาทุกคนไหนสีอะไรเอ่ยสีม่วงนะทุกคนโอ้โห ก็แอบลุ้นนะเนี่ยก็เป็นเกลือที่น่ารักมากนะทุกคนผมบอกเลยนะมาทุกคน30 ครั้งนะจะการันตีไหมนะ เฮ้ยสีอะไรเอ่ยสีม่วงมาทุกคนลุ้นว่ะลุ้นว่ะ40 ครั้ง จะมาหรือเปล่าเอ่ยมาหรือเปล่าสีทองนี่ไงสีทองมาแล้ว ชาโอ้ไม่ได้แน่นอนเลย
はじめまして。
ได้โจแอร์มาแทนทุกคน <laughs> โจแอร์คือตัวใหม่เลยนะประเด็นอ่ะ แล้วขอสุ่มต่อหรือพอแค่ดีๆเมื่อไรโจแอร์มาแล้วก็ต้องทำการเมื่อไรโนต้องมาต่อ โจแอร์มาโนต้องมาต่อเฮ้ยสีม่วงมานั่นไงว่าเชียวเกลือทุกคนรอบนี้นะผมต้องไปหามาอีก2อันทุกคนโอเคเดี๋ยวไว้เจอกันอีกทีตอนที่ผมได้อีก2อันนะทุกคนไม้ผมทำการไปหาเพชรมาเพิ่มไว้ทุกคนเพื่อมาซื้ออีก2อันนะ นี่เลยมาอีก2อัน ก็มีกว่า10อันพอดีฮะทุกคนมาภาวนาว่ารอบนี้จะได้ทุกคนภายใน10 ครั้งนะมาฮะทุกคนมาเถอะโน้ต สีทองมาไหมเฮ้ยมา เฮ้ยมาอย่างนี้ต้อง เรียบร้อยทุกคน เฮ้ยดวงดีว่ะวันเนี้ย
あたいはホアレスのガイド、ノートだ。
ได้โนมาทุกคนโอเค
歩くなら
เฮ้ย
ガイドは絶対必要だ。
เฮ้ย
ホアレスへようこそ。あたいはホアレスのガイド。
หนานี้ เฮ้ยได้ซ้ำ2ตัว เฮ้ย ดวงดีจัดโอเคทุกคนแสดงว่าโน้ตอยากอยู่กับผมนะ โอเคก็คุ้มค่าทุกคนที่เสียเวลา10 นาทีในการไปหาเพชรมาเพิ่มนะทุกคนโอเคมา รู้สึกดีจริงเลยวันเนี้ยโอเคทุกคนมาเปลี่ยนนะเดี๋ยวโจแอร์เดี๋ยวค่อยไปอ่าน skill แล้วกันนะตอนนี้คือเอาโน้ตมาก่อน โอเค ไหนขอดูหน่อยสิเอ่ยไหนขอดูหน่อยสิทะลวงได้โอเค1 ดาวไปเลยส่วนอาวุธเนี่ยก็จะมีของตัวละครเธออยู่นะผมได้ทำการไปหามาเรียบร้อยละอาวุธของโน้ตเนี่ยคือลมหนาวรุ่นต้นแบบนะทุกคนพาลมมา20,000นะทุกคนแต่ไม่เป็นไรนะแม่ดวงดีมากทุกคนเอาจริงนะเมื่อกี้นี่โคตรลุ้นนะฮะผมบอกเลยมาทุกคนทำการไปดู skill ของโน้ตดีกว่านะว่ามีอะไรบ้างนะทุกคนงั้นก็ขอสู้คนนี้นะกันทุกคนคนที่มีไลล่านี่แหละมาแล้วทุกคน GG Game Over มาทุกคนแล้วทำการเปิดก่อนทุกคน ดาวลิพเจ้าลงมาป้าหนึ่งทีทุกคนโอเคอะไรอยู่นะ แล้วก็ลานาเขายิงมาทุกคน มาปืนใหญ่มาเลยต้มโอเค แกเครื่องไหวของแสงไป ทีนี้ดาวโจมตีไปทุกคนอ่ะฮะ แล้วดาวลิพเจ้าลงมาแล้วลากเขามาทุกคน ชิโนมิมาอ่ะฮะ ไม่แรงอยู่เนี่ย
お前らの次の目的地は
นี่แหละกลัวหนาวต้องอย่างนี้ อุ้ยแอนิเมชันสวย โอ้ดีเลย แล้วเขายิงเยื่อแข็งมาทุกคน แอนิเมชันสวยเนี่ยโอเคฮะ รู้เวลายิงไปทุกคน sniper ของเรานะ
戦場。
แล้วก็ กรีเขายิงมาทุกคน
成果を試させてもらいましょう。
อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงแรง เรวาเทใครเอ่ยขอตีมาทุกคน แล้วจะตีแบบเงามืด
名もなき暗殺術。
ในไงฮะสือโคตีไป แล้วเจ๊ใช้เคียวมาทุกคน แรงแล้วเนี่ย แล้วก็ค่าโกะนะจะดีหน้าให้คนฮิวหน่อย ฮิวนะ
寒い。
รู้เวลาเขายิงมาฮะ โอ้มโอ้โห
これで。
แล้วเรานายิงมานะคนเพราะว่าแล้วเราติดฐานะนะ ระเบิดมาก่อน เจตีมาหนึ่งทีการเข้าของแสงไปต่อเนื่อง นี่ไงติดสโลไปเลย มันก็มียาเขาตีมานะคนนี่ท่าใหม่เนี่ย
お前らの次の目的地はあの世だ。
นี่ไงล่ะกลัวหนาวไหม แล้วก็เรวาเทนตีไปฮะ แล้วก็การที่ระเบิด ป้าง
これで戦場を温め。
แล้วก็จะโจมตีแบบเงามืด
名もなき暗殺術。
ตีเงามืดนะทุกคนแล้วก็ดีหน้าคิวหน่อยอ่ะฮะ รู้เวลาเขายิงมานะคน โอ้มานะอ่ะฮะ
これです。
เดี๋ยวเราอะไรล่ะผมตีไป ของจริงมาแล้วของจริงมาแล้ว เสซาคาโนยิงไปฮะทุกคนแล้วการเครื่องของแสง นี่ไงล่ะแล้วก็ดาวเรืองเจ้าลงมาจากทีมเขานะ แล้วก็มงกุฎแห่งบามา ไม่เหลวเนี่ยแล้วก็ไปเลย พลังกลัวหนาวน่ะแช่แข็งนะคนเรียบร้อย รูปลาปิชาทุกคน แต่ว่าว่าวนะตีไม่ได้ นี่ก็ว่าวเหมือนกันฮะทุกคนเพราะแช่แข็งอยู่ มนทิลีนเรียบร้อยฮะ
これで任務完了ね。
เรียบร้อยทุกคนก็ถือว่า skill สุดยอดนะถือว่าเป็นการแช่แข็งนั่นดีเลยฮะทุกคนและที่สุดยอดคือมาแบบว่ามา2ตัวเลยไงถือว่าดีโอเคฮะทุกคนดีมาก very good เลยนะผมบอกเลยเหมือนไลล่าผมอะไลล่าผมก็1ดาวทุกคนมา2ตัวนะผมได้การไปสุ่มเรื่อยๆมา10ครั้งอะไลล่าก็มาทุกคนงานนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วกันฮะสวัสดีครับขอบคุณที่ชมผมซีโยเกตฮะว่าคลิปหน้าผมจะทำการมาสุ่มหาตัวละครอะไรก็เราติดตามได้ทุกคนผมจะรอ UR ที่แบบไม่ติด rate มาแล้วกันนะค่อยทำการมาสุ่มแล้วกัน UR รอบนี้มาเนี่ยคือแบบ <laughs> ไม่ไหวจริงนะคือแบบมันดีเกินไปอ่ะทุกคน